สวัสดีครับแฟนคลับทุกท่านนะครับ ผมวันนี้มาคุยกันหลังเกมนิดนึงนะครับ มวยช่อง3นะครับจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยวันนี้ระบบปิดนะครับ แล้วก็เป็นมวยลุมพินี ถ่ายทอดสดทาง ช่อง 5 นะครับ ช่วงบ่าย 2 ถึง 4 โมงเย็น แล้วก็ 4 โมง 15 ถึง 18 นาฬิกานะครับ ถ่ายทอดสดทางช่อง PPTV นะครับ มาดูผลมวยก่อนนะครับ ช่อง 3 นะครับนนทชัยจิตเมืองนนท์ วันนี้น้ำหนัก 138 ปอนด์นะครับ เจอกับทางด้านเพชรสมหวังอประเสริฐนะครับ พอสมควรนะครับ เรทเปิดมาที่ 2-1 ไหลไป 5-2 นะครับ แต่ว่าขึ้นมาต้นๆก็ ทางด้านนนทชัยจิตเมืองนนท์นะครับ หน้าเสือของทีมงาน จิตเมืองนนท์ครับ ดูดีกว่าครับวันนี้ไหลต่อนะครับ ไหลต่อ แรกไหลต่อไปทางนนทชัยจิตเมืองนนท์นะครับ4-5 รองนะครับ 4-5 รอง และยกที่2ก็เป็นทางด้านนนทชัยที่เดินออกอาวุธนะครับ วางแข้งปั้มตีนะครับ ทางด้านเพชรสว่างก็ออกหมัดตัวได้ดีนะครับ แล้วก็มีปั้มตีมีลูกหนักลูกแรงให้เห็น ทางด้านนนทชัยโดนหมัดโดนอะไรก็มีอาการนะครับ ราคาไหลรอง หมดยกที่2เนี่ย ทางด้านนนทชัยเป็นต่อเหลือ3-4 รองนะครับ มีบางจังหวะ4มีต่อมีรองนะครับขึ้นยกที่4นะครับเป็นทางด้านเพชรสว่างครับขยันออกอาวุธครับเดินปั้มเดินตีครับต่อยท้องสลับใบหน้านะครับ ทางด้านนนทชัยก็ออกอาวุธดักนะครับ ดักแข้งขวานะครับ แล้วก็มีปั้มตีหมุนตี ทว่าเพชรสมหวังอประเสริฐนี่มีลูกหนักลูกแรงเห็นครับวันนี้มีต่อยท้องสลับใบหน้านะครับ นนทชัยโดนแล้วมีอาการ ราคาข้ามมาที่เพชรสมหวังเป็นต่อนะครับหมดยกใหม่ๆราคาไหลต่อเพชรสมหวัง5231เลยนะครับ5231หมดยกที่4หมดยกที่4เนี่ยเพชรสมหวังเป็นต่อ5231เลยนะครับไหลต่อ แต่พอช่วงให้น้ำไปนะครับมันมีราคาไหลรองนะครับ ไหลรองไปทางด้านนนทชัย ราคาไหลรองจาก31นะครับ ข้ามเลยนะครับ ราคาข้าม ให้น้ำไปขันแรกราคาข้ามไปที่นนทชัยเป็นต่อเลยนะครับ สุดท้ายนะครับ ราคาไปนิ่งอยู่ที่นนทชัยพลิกกลับมาเป็นต่อนะครับ ทั้งที่ให้น้ำอย่างเดียวนะครับ เป็นต่อ31 4รองเลยนะครับ แล้วออกมายกที่5เนี่ย เป็นทางด้านนนทชัยก็คุมรูปเกมไว้หมดนะครับ เอาชนะคะแนนไป49-48 ทั้ง3เสียงนะครับ ชนะไปตามราคาหน้าเสือแล้วก็วันนี้ตัวใหญ่ด้วยนะครับนนทชัย ทางด้านที่เข้าแล้วออกตัวก็ กินสบายนะครับ เพราะว่า ช่วงจังหวะยก3ต้นยกเนี่ยนนทชัยเป็นต่อไปถึง11เลยนะครับ พอยก4กลับมาทางด้านเพชรสมหวังเป็นต่อนะครับ ตั้งแต่ กลางๆยกที่4แล้วนะครับ เพชรสมหวังเป็นต่อแล้วก็หมดยกเพชรสมหวังเป็นต่อนะครับใหม่ๆ คู่ที่2นะครับยอดศิลาช.5 พยัคฆ์กับฉลามดำศูนย์กีฬา นาไม้ไผ่นะครับยอดศิลา วันนี้สูงยาวกว่านะครับ เก๋าเกมอาวุธหนักแรงแล้วก็ได้สูงได้ยาวครับวันนี้ฉลามดำเนี่ยก็ ประเภทหนักแรงครับ เป็นประเภทแรมโบ้นะครับวันนี้ขึ้นมาเป็นรองพอสมควรนะครับ ราคาเรทเปิดมาที่ 5-2 เลยนะครับ ยอดศิลาเป็นต่อที่ 5-2 หมดยกแรกนะครับยอดศิลาเป็นต่อ 2-1 5-2 รองนะครับ แต่ว่าชกไปชกมาราคาก็ไหลต่อทางด้านยอดศิลานะครับซึ่งวางแข้ง มีหมัดมีศอกสลับนะครับออกอาวุธได้ดีแต่ว่าทางด้านฉลามดำก็ขยันครับวันนี้ขยันครับขยันออกอาวุธ ยอดศิลาเนี่ยเป็นต่อถึง 15-21 เลยนะครับ3ยกเนี่ย ยก4ออกมาเนี่ยทางด้านฉลามดำก็เร่งครับเร่งเร่งเร่ง ขยันออกอาวุธครับราคาหมดยกใหม่ๆเนี่ยราคา อยู่ที่ยอดศิลาเป็นต่อ 5-1 นะครับ 5-1 6 รอง และช่วงให้น้ำก็มีราคาไหลรองครับไหลรองทางด้านฉลามดำเหลือ2รองนะครับเหลือ2รอง 7-4 2รอง 2-1 5-2 รองนะครับ สุดท้ายออกมายกที่5นะครับยอดศิลาก็ อาศัยลูกฉลาดครับลูกหนักลูกแรงลูกใหญ่นะครับคอยดักคอยโต้เอาชนะคะแนนไปนะครับราคาไหลต่อขาดลอยถึงมวยคู่ที่3นะครับซึ่งเป็นคู่เอกของรายการนะครับ มวยรอบรองชนะเลิศ มวยรอบอีซูซุเงินล้านนะครับเพชรมณีพอหลักบุญกับเพชรธงชัย TBM ยิม ราคามาวันนี้นะครับเพชรมณีเป็นต่อ 2152 เลยนะครับแต่ว่าเพชรธงชัยเนี่ยสูงยาวใหญ่ครับวันนี้มาชก เชิงตั้งรับนะครับแต่ว่าราคาก็ไหลต่อเพชรมณีพอหลักบุญไปนะครับ2ยกเนี่ยเป็นต่อถึง 2152 เลยนะครับทางด้านเพชรมณีเป็นต่อ แต่ว่าชกไปนะครับเพชรมณีวันนี้ดูมาอ้วนนะครับร่างกายไม่ดีครับมาอ้วนมาอืดอาดนะครับไม่แกร่งไม่แข็งแรงเหมือนเดิมนะครับ เป็นทางด้านเพชรธงชัยที่คอยออกอาวุธคอยดักคอยโต้นะครับคอยวางแข้งมีลูกถีบนำนะครับ ราคาก็มีไหลรองทางด้านเพชรธงชัย ยกที่3เนี่ยเพชรธงชัยมี ลูกดักศอกนะครับดักศอกวางแข้งดักเข่าราคาข้ามกลับมาเป็นต่อนะครับ เป็นต่อทางด้านเพชรมณีเนี่ยอยู่ประมาณ2152รองนะครับ พอยกที่4มา ทางด้านเพชรมณีก็แลกกันนะครับแลกกับเพชรธงชัยมีแผลแตกทั้งคู่นะครับ หมดยกที่4นะครับยกที่4ราคาไหลต่อทางด้านเพชรธงชัยครับวันนี้ยาวใหญ่ คุมรูปมวยไว้หมดนะครับเพชรมณีก็มาใหญ่ครับใหญ่แบบอ้วนครับวันนี้ร่างกายไม่มีสภาพ มาถ้าพูดถึงร่างกายวันนี้ไม่ถึง 60% ด้วยซ้ำไปนะเพชรมณี ความแกร่งก็ไม่มีนะครับลูกหนักลูกแรงไม่มีครับวันนี้ ถ้าพูดง่ายๆก็พ่ายคะแนนไปขาดลอยนะครับ มาเร่งยก5ก็ได้นิดหน่อยก็หมดแรงอีกนะครับ เพชรธงชัยก็เข้าไปชิงชนะเลิศกับเฮอร์คิวลิสครับพบกันแก้มือกันอีกครั้งครับคู่นี้ซึ่งทางด้านเฮอร์คิวลิสเคยชนะเพชรธงชัยมานะครับ และคู่สุดท้ายนะครับเจ้าสตอเพชรพัชระคาเดมี่นะครับมวยจากอุบล วันนี้เจอกับเพชรนิพนธ์ศักดิ์ชรบนะครับเมื่อเช้าได้เรทเปิดมาที่สตอเป็นต่อ 5-4 นะครับ เรทก่อนชกไหลข้ามไปน้ำเงินนะครับเพชรนิพนธ์ศักดิ์ชรบนะครับ ซึ่งทางด้านสตอเนี่ยน้ำหนักมาเมื่อเช้าเนี่ยขาดอยู่ประมาณเกือบปอนด์หนึ่งครับ 0.8 ราคาก็มีตัวเงินไปไหลเล่นนะครับและเล่นทางด้านเพชรนิพนธ์นะครับ3ยกเนี่ยทางด้านสตอออกอาวุธได้ดีครับดักวางแข้ง หนักๆแรงๆครับพลิกกลับมาเป็นต่อ 2-1 นะครับ แต่ว่าพอยกที่3มาเนี่ย ทางด้านเพชรนิพนธ์เนี่ย เดินปั้มเดินตีเดินแทงครับ ยุบเลยนะครับเจ้าสตอเนี่ยยุบเลยยกที่4เนี่ย ราคาไหลขาดลอยเลยนะครับแต่ว่าการถ่ายทอดเนี่ย ตัดไปในยกที่3ครับยก3หมด ก็ตีนะครับ หมดยกที่3ก็ ราคาข้ามมาทางด้านเพชรนิพนธ์เป็นต่อ 2152 รองนะครับ แล้วการสัญญาณการถ่ายทอดสดก็ ถูกตัดไปนะครับ ทางรายการก็จบไป ท่านไหนที่เล่นกันแล้วคุยกันว่าเล่นจนรู้ผลก็ ดำเนินการต่อนะครับเพชรนิพนธ์ก็ปั้มตีชนะคะแนนขาดลอยนะครับ มาดูผลมวยของ ศึกเกียรติเพชรนะครับวันอาทิตย์ลุมพินีถ่ายทอดสดทางช่อง 5 นะครับบ่าย 2 ถึง 4 โมงเย็น คู่แรกเพชรเดือดนะครับส.เทียนชัย วันนี้เจอ โอเล่เอสพีกันศาสตร์นะครับมวยคู่นี้เคยชกกันมาเนี่ย มุมแดงเพชรเดือดส.เทียนชัยเคยชนะมานะครับ วันนี้มาแก้มือกันอีกครั้งนะครับ โดยมีเดิมพันนะครับมวยคู่นี้มีทุนการศึกษาทางด้านเพชรเดือดส.เทียนชัยเนี่ยก็ไปซ้อมอยู่ที่ค่าย ลูกมะขามหวานของพี่เบี้ยวลูกมะขามหวานนะครับ แล้วเจ้าโอเล่เอสพีกันศาสตร์ก็ซ้อมอยู่กับพี่แป๊ะมีนบุรีนะครับ มวยคู่นี้แลกกันดูเดือดครับเบียดไปเบียดมานะครับทางด้านเพชรเดือดเนี่ยถอยตั้งรับตีนขวาวางเนียนนะครับหนักแรง มีเข่าขวาง คอยโต้คอยดักไว้นะครับ ส่วนนั้นโอเล่เพชรเอสพีกันศาสตร์เนี่ยก็ขยันออกอาวุธขโมยเดินเตะต่อยเดินปั้มตีนะครับราคาพลิกไปพลิกมา แต่ถ้าดูจริงๆเนี่ยทางด้านโอเล่เนี่ยซึ่งเดินเข้าหานะครับออกอาวุธเหลื่อมไปนิดๆนะครับแต่ว่าก็ใกล้เคียงกับมวยคู่นี้ หมดยกเนี่ยทางด้านโอเล่เป็นต่อประมาณ 5-4-3-2 รองประมาณนี้ครับ มีบางมุมบางจุดก็มีเสมอในเสมอกัน บางจุดก็มี 2-1 ก็มีนะครับโอเล่เป็นต่อ กรรมการรวบรวมคะแนนแล้วก็ชูมือทางด้านเพชรเดือดชนะคะแนนไปนะครับคู่แรก ส่วนคู่ที่2คชสารพุ่มพันม่วงกับเพชรดำศิษย์ครูไทยนะครับ ขึ้นมาเพชรดำเป็นต่อ 3-2 7-4 รองนะครับ คชสารก็ตัวนี้แกร่งนะครับแต่ว่าต้นๆโดนหมัดโดนศอกของทางด้าน เพชรดำมีอาการครับ ราคา ไหลต่อทางด้านเพชรดำกับ 11 นะครับ คือโดนหมัดแล้วร่วงกรรมการไม่นับครับราคาก็ไหลต่อที่แรก แล้วก็ไหลลงด้านคชสารนะครับคชสารก็ลุกขึ้นมาได้ก็ตั้งหลักเดินปั้มเดินที ออกอาวุธแลกหมัดแลกศอกนะครับราคาไหลรอง ถึงเหลือถึงกระทั่งจาก 11 เหลือ 3 รองนะครับ2 ต่อ 3 รอง แต่ว่าสุดท้ายก็เจ้าเพชรดำ ศิษย์ครูไทยก็ประคองเกมเข้าป้ายไปนะครับ ท้ายๆก็อัดจนเจ้าคชสารเนี่ยแสดงอาการยอมนะครับ มาถึงคู่ที่3ครับแหลมสิงห์สอเดชพันธ์กับมังกรหยกเทียนมวยไทยนะครับเจ้ามังกรหยกนี้มาแทน ได้ตอมหนัก3 ปอนด์ครับวันนี้ขึ้นมาทางด้านแหลมสิงห์เป็นต่อ 7-4 2-1 เลยนะครับเนื่องจากเป็นมวยในรายการแล้วก็ชกอยู่สม่ำเสมอนะครับ มังกรหยกนี่ก็ฝีมือดีก็มวยซ้ายจากบุรีรัมย์ แต่ว่าโดนแล้วมีอาการนะครับมวยตัวนี้แล้วก็ท้ายๆชอบหมดนะครับ วันนี้ต่อหนักให้3 ปอนด์สำหรับแหลมสิงห์ต่อให้นะครับ ขึ้นมาเนี่ยทางด้านแหลมสิงห์เดินเข้าหานะครับเดินปั้มเดินตีเดินวางแข้งออกมาสลับ แต่ว่ามังกรหยกก็ไม่ถอยมากครับวันนี้ดักวางตีนซ้ายนะครับ วางตีนซ้ายมีหมัดมีศอกเสริมนะครับแล้วมีลูกเหลี่ยมดึง มีลูกเหลี่ยมกระตุกล้มนะครับ ต้นๆเนี่ยทางด้านมังกรหยกเทียนมวยไทยเนี่ยทำได้ดีครับแต่ว่าราคาก็ไม่มานะครับ ไหลต่อทางด้านแหลมสิงห์เป็น 5-2 3 รอง บางมุมมี 3-1 7-2 รองนะครับ พอยกที่3มาเนี่ย เป็นทางด้านมังกรหยกโอ้โหวางแข้งได้เนียนครับตูมตูมวางแข้ง ลูกเข้าประกบก็มี ลูกจังหวะบวกศอก เตะต่อยหมัดนะครับมีอาการ ถ้าด้านแหลมสิงห์นี่เดินก็หาก็จริงครับแต่ว่าทำอะไรได้ไม่ถนัดครับ ราคาพลิกกลับมาเป็นต่อนะครับมังกรหยกเนี่ยพลิกเป็นต่อ 3-1 4 รองเลยนะครับ แล้วก็มีตัวกันมาไหลรองทางด้านแหลมสิงห์นะครับราคาอยู่ที่ 2-1 ครับบอลยกที่3พอยกที่4ครับต้นยกเนี่ยแหลมสิงห์เดินเข้าหานะครับเดินจับตีปั้มตี ลูกขยันนะครับวันนี้ได้ลูกขยันทางด้านแหลมสิงห์ต้นยกที่4เนี่ยขยัน ราคา เจ้ามังกรหยกโดนเข่าเนี่ยไม่ค่อยโต้นะครับราคาไหลต่อทางด้านแหลมสิงห์ไปถึง 8-1 10-1 เลยนะครับ แล้วพอกลางๆยกมังกรหยกตั้งหลักได้นะครับมีวางแข้งซ้าย มีต่อยหมัดฟันศอกเสริมมีลูกเหลี่ยมดึงลูกจับขาปัดขาดึงนี้นะครับ ทำเอาเจ้าแหลมสิงห์เนี่ยล้มกลิ้งล้มหงาย ท้ายๆก็มีจังหวะต่อยหมัดทางด้านแหลมสิงห์หน้าหงายเมื่อวางแข้งซ้ายอีก 2-3 ชุด ราคาพลิกกลับมาทางด้านมังกรหยกเป็นต่อนะครับจากเป็นรอง 10-1 ต้นยก พอมายกที่4เนี่ยมังกรหยกมาเป็นต่อที่ 3-1 นะครับ 3-1 4 รอง บางมุมนะครับบางจุดก็มี 7-2 4 รองนะครับ ยกที่5ทางด้านแหลมสิงห์ก็เดินขยันเดินนะครับเดินปั้มเดินที หนักบ้างแรงบ้างผสมกันไปนะครับมีเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับแต่ว่า ทางด้านมังกรหยกดูตามสภาพนะครับเก็บอาวุธไว้ได้เยอะกว่านะครับแล้วก็วางแข้งหนักๆมีลูกเหลี่ยมลูกดึงลูกเตะนะครับเนื้อเน้นๆทั้งนั้นนะครับ แหลมสิงห์ก็ยังขยันเดินนะครับแต่ว่าทำ เข้าไปแล้วทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับ มีช่วงกลางๆก็เดินโดนแข้งซ้ายอีกชุดใหญ่นะครับ ราคาทำท่าไหลขาดนะครับคือราคาไหลขาดนะครับตามภาพ แต่ว่าเพียงมันชกบนเวทีนะครับแหลมสิงห์โดนเดินเข้าไปรับนะครับเดินเข้าไปโดน แล้วก็มีอาการท้อนะครับเหมือนจะยอม ช่วงหมดยกที่5เนี่ยราคาไหลต่อไปทางด้านมังกรหยกขาดลอยครับร้อยละบาท ร้อยละบาทคนที่รองก็เป็นแบบ คนต่อขอร้องครับบอกให้ออกตัวให้หน่อยอย่างนี้นะครับขอร้องให้ออกตัวให้หน่อย คือราคาไหลขาด ราคาไม่ใช่ไหลขาดอย่างเดียวนะครับแต่ว่าเกมการชกเนี่ย เป็นหน้าแหลมสิงห์เนี่ยทำท่าออกอาการเทาะด้วยนะครับ โดนหนักๆพอเข้าจับเข้าตีนะครับจับได้แต่ตีไม่ค่อยได้นะครับ ราคาก็ไหลต่อยาวไปตามเกมการชกนะครับตามเกมการชก แล้วหมดยกที่5นะครับ มังกรหยกนี่ก็ ลักษณะคล้ายๆกับ รอชูมือนะครับรอชูมือ ทางด้านแหลมสิงห์ก็ เดินไป ทักทายมุมของ ทางด้าน มังกรหยกนะครับแล้วก็กลับไป ก็ทำท่าเหมือนจะลงเวทีนะครับ ทางกรรมการก็รวบรวมคะแนนชูมือให้ทางด้านแหลมสิงห์ชนะไปนะครับ ท่ามกลางความงุนงงของทุกคนนะครับ แม้แต่เจ้าแหลมสิงห์เองนะครับกรรมการไปจับมาชูมือเนี่ยไปดูดีๆนะครับ แหลมสิงห์ออกอาการงงนะครับ และก็ที่สำคัญคือแหลมสิงห์ออกอาการ คล้ายๆไม่ปลื้มนะครับ ไม่ปลื้มกับการที่ตัวเองชนะเลยนะครับคล้ายๆกับมีความรู้สึกว่าตัวเอง กรรมการ โกงให้ตัวเองหรือเปล่าอย่างนี้นะครับไปดูนะครับภาพ แหลมสิงห์ได้รับการชูมือแต่ไม่มีอาการดีใจครับ เหมือนจะมีความสำนึกด้วยซ้ำไปนะครับว่าตัวเองแพ้ไม่ชนะได้ไงอย่างเงี้ยนะครับไปดูภาพนะครับ เข็มคู่นี้มันก็โอ้โหถ้าพูดจริงๆนะครับ กรรมการไม่รู้ว่า ตัดสินยังไงนะครับมวยคู่นี้ โฆษกก็มาประกาศว่า ชนะ2-1 เสียงนะครับ ที่จริงมันเป็นไปไม่ได้นะครับมวยคู่นี้ นักมวยมันก็แพ้ เกมการชกก็แพ้เห็นอยู่แล้วนะครับว่าแพ้ ราคาต่อรองเขาก็ไม่ได้ตั้งมาเฉยๆครับก็ดูว่าเกมการชกมันแพ้จริงๆครับแพ้เยอะด้วยนะครับ เสมอก็ยังไม่ได้ครับมวยคู่นี้อย่าว่าแต่ชนะเลยนะครับ ถ้าว่าตัดสินก็โอ้โหกรรมการช่อง5แต่ก่อนเคยบ่นในช่อง7ว่าตัดสินไม่ค่อยมาตรฐาน พอมาเจอการช่อง5โอ้โหไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับ ไม่หาจะคำไหนว่าพูดกับท่านมัน ที่จะเหมาะสมกับการกระทำของท่านนะครับ ก็แย่แย่มากจริงๆครับวันนี้ มาถึงคู่เอกนะครับเจ้าแสนสิริเจอปวรุปภูเก็ตนะครับวันนี้เจอกับ เจ้าหมื่นศรีพุ่มพันม่วงนะครับหรือเจ้ารุ่งรัตน์พุ่มพันม่วง วันนี้แสนสิริเคยชนะมานะครับแต่วันนี้มาแทน เรทเปิดมาก็เป็นต่อที่ 5-4 นะครับแสนสิริเป็นต่อ ขึ้นมานะครับหมื่นศรีก็วางแข้งซ้ายนะครับเตะได้หนักได้แรงครับขยันเตะมากยก1 2 3นี่เตะได้หนักได้แรงจริงๆครับ มีหมัดมีศอกเสริมเข่าดักนะครับทางด้านแสนสิริ ทำอะไรไม่ได้ครับ2ยกเนี่ยเข้าไม่ติดเลยนะครับแต่ว่าราคายังต่ออยู่นะครับ หมดยกที่2เนี่ยราคา พลิกกลับไปเสมอในเสมอกันแล้วก็มีเสมอเจ้าหมื่นศรีนะครับหรือเจ้าลุงรัตน์เพราะว่าวางแข้งซ้ายได้เยอะมากนะครับ ยก3ออกมาทางด้านหมื่นศรีก็ออกอาวุธได้ดีครับวางแข้งซ้ายตูมตูมนะครับ ทำเอาทางด้านแสนสิริมีแผลแตกด้วยนะครับหมื่นศรีก็พลิกกลับมาเป็นต่อ 2-1 5-2 เลยนะครับ พอยกที่4มาแสนสิริก็ขยันนะครับขยัน เดินออกอาวุธวางแข้งนะครับเดินปั้มเดินที ปลายยกเนี่ยทางด้านแสนสิริได้เปรียบนิดหนึ่งครับราคาพลิกกลับมาเป็นต่อ 2-1 5-2 3-1 เลยนะครับ ทางด้านแสนสิริพลิกมาเป็นต่อทั้งที่ยังไม่ได้อะไรเยอะมากนะครับ3ยกเนี่ยหมื่นศรีเนี่ยออกอาวุธได้ดีกว่าชัดเจนนะครับ ยกที่4แสนสิริได้นิดเดียวนะครับก็พลิกกลับมาเป็นต่อ 3-1 4-1 พอออกมายก5ถ้าพูดจริงๆก็ชิงดำนะครับ แต่ว่าราคาทางด้านแสนสิริเป็นต่ออยู่ ยกที่5เนี่ยหมื่นศรีวางแข้งซ้ายตูมตูมแล้วขยันออกอาวุธครับมีหมัดมีศอกเสริม เลือดของทางด้านแสนสิริก็ไหล เป็นทางมานะครับ ราคาไหลข้ามไปทางด้านหมื่นศรีเป็นต่อนะครับ 3-1 4-1 มีจังหวะ 4-1 5 รองเลยนะครับหมดยกเนี่ยทางด้านหมื่นศรีเป็นต่อ 5-2 3 รองนะครับ แต่มองดูยังไงถ้าดูตามรูปเกมเนี่ยหมื่นศรีไม่น่าแพ้นะครับ ถ้าจะเป็นต่อตามเกม กรรมการก็รวบรวมคะแนนและชูมือทางด้านแสนสิริชนะคะแนนไปนะครับ เป็นคู่ที่2ที่เจ็บแสบเลยนะครับ ถ้าพูดตรงๆเนี่ย โอกาสที่แสนสิริชนะเนี่ยน้อยครับถ้าพูดตามสายตา ตามราคาด้วยนะครับราคาก็ดูจากเกมการชกเนี่ย แสนสิริไม่ได้อะไรพอที่จะชนะได้ครับได้ยก4ยกเดียวนิดหน่อย3ยกเนี่ยหมื่นศรีได้เยอะครับแล้วก็ยก5มาได้เยอะด้วย มองดูยังไงก็ไม่น่าจะแพ้นะครับหมื่นศรี คือก่อนหน้านั้นนะครับก่อนหน้านี้เมื่อวานเนี่ยมีการประชุมกัน ของกรรมการจากเวทีลุมพินีนะครับบอกว่า จะให้คะแนนเป็นยกนะครับไม่ใช่การชิงแชมป์นะครับ แต่ว่าให้คะแนนเป็นยก แล้วก็จะเอาคะแนนมารวมกันนะครับ ถ้าให้คะแนนเป็นยกเนี่ยโห
นึกถึงวินกับวินัสอะค่ะว่า
หมื่นสีนี่แพ้ไม่เป็นครับ3ยกเนี่ย19ทุกยก ยก4ให้ไปเลยครับ18ก็ยังได้นะครับ
นะคะ
ให้แพ้18ก็ยังได้เลย ทั้งที่ แพ้บอกว่าแพ้นิดเดียวนะครับ แล้วยก5ก็ไม่ได้อีกตั้ง โหบานเบิกครับได้ตั้งเยอะ แพ้เฉยเลยนะครับ
แทนที่จะ happy
มันก็ ถ้าพูดง่ายๆก็เกินไปนะครับสำหรับกรรมการลุมพินีวันนี้ ก็น่าจะได้รับการพิจารณานะครับ ที่จริงอ่ะ
ที่เนี่ย
กรรมการที่ตัดสินแบบนี้นะครับ ถ้าดูเทปการชกแล้วนะครับ มันผิดธรรมชาตินะครับ มันตัดสินผิดเกินไปมากเกินไปอย่างนี้นะครับ ผมมองว่าคณะกรรมการเนี่ยจะต้องได้รับโทษด้วยนะครับ จะต้องได้รับโทษด้วยเหมือนกันนะครับทางด้านกฎหมายเลยนะครับ อย่างนักมวยเนี่ยโดนไล่ลง โดนกรรมการไล่ลงเนี่ยโดนแจ้งความนะครับ โดนแจ้งความเอาผิดนะครับ นักมวยชกไม่สมศักดิ์ศรีเนี่ยโดนแจ้งความนะครับไม่ใช่ล้มนะครับ แค่ชกไม่สมศักดิ์ศรีโดนแจ้งความเอาเรื่องนะครับ ต้องหาหลักฐานเอากันนะครับ แล้วกรรมการตัดสินแบบนี้ครับผมมองว่าต้องมี ความยุติธรรมให้กับนักมวยนะครับ ผมว่าสมควรที่จะได้รับ โทษทางอาญาด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะว่าการกระทำของกรรมการเนี่ย มันก็เหมือนกับนักมวยแหละครับ ถ้าท่านคิดไม่ซื่อนะครับ กับวิชาชีพหรือว่า ท่านตัดสินมันผิดปกติผิดธรรมชาติเกินไปนะครับ ถึงจะไม่มีการเล่นการพนันนะครับ ความรู้สึกของนักมวยของหัวหน้าค่ายนะครับของทางผู้สนับสนุนเนี่ย เขาย่อมเสียความรู้สึกเหมือนกันนะครับ แล้วเขาลงทุนนะครับ ลงทุนในการฟิตซ้อม การดูแลนักมวยนะครับนักมวยก็ทุ่มเท แล้วท่านมาทำแบบโอ้โห แบบไร้มนุษยธรรมนะครับพูดง่ายๆ ท่านกลับไปดูใหม่นะครับ คู่รองคู่เอกครับไม่ต้องเอาคู่เอกคู่รองคู่เอก คู่เจ้า อะไรอ่ะมังกรหยกนะครับไปดูหน่อยนะครับ มาดูผลมวยที่เวทีมวยลุมพินีนะครับช่วง 4 โมงเย็นนะครับ ถ่ายทอดสดทาง PPTV นะครับศึกทอน้ำไทย ลุมพินี TKO นะครับ ไทยพาณิชย์โบสำโรงนะครับหรือเจ้าไทยพาณิชย์สโชคมีชัยนะครับวันนี้ก็ชนะคะแนนเจ้าปาทูทองสิทธิ์พนันเชิง แบบราคาแข็งผิดปกตินะครับ
ที่เหลือก็ตามหาความ
ยกที่5เนี่ยจะหมดยกเนี่ยราคา7-4 2รองนะครับ มีราคาเสมอในเสมอกันด้วยนะครับคู่นี้แต่พอหมดยกปุ๊บนะครับจะหมดยกราคาไหลต่อไปทางไทยพาณิชย์21นะครับ21ออกมาเต้นนะครับราคาจาก7-4 2รองไหลไป21กรรมการก็ชูมือทางด้านไทยพาณิชย์ชนะคะแนนไป ส่วนคู่ที่2นะครับยอดนำใจแฟร์แท็กก็น็อก1ธรณีเพชรจินดาไปนะครับยกแรก ทองพุนเพชรปตอมาใหญ่มาหนามาแกร่งครับวันนี้ ชนะคะแนนเพชรซิงเกิลโกวัสดุพันธ์ภูเก็ตมวยไทยนะครับ ขาดลอยครับมวยคู่นี้ทองพูนเคยแพ้มาที่ช่อง7วันนี้ทองพูนมาใหญ่ครับมาหนาร่างกายดีนะครับ เตะซะจนเจ้าเพชรซิงเกิลเนี่ย บอบช้ำไปทั้งตัวครับทั้งหมัดทั้งศอก และคู่เอกของรายการนะครับก้องเกียรติทอพัน49วันนี้เบียดนิดหน่อยนะครับ สุดท้ายก็พ่ายคะแนนวายุน้อยเพชรเขียดเพชรขาดลอยนะครับ สู้เหลี่ยมสู้เชิงไม่ได้นะครับวันนี้ เป็นมวย ผลมวยวันนี้นะครับ
หาสองคนนั้นฉันอยากแน่ใจก่อนว่า
ก็สู้ต่อไปนะครับ อย่าลืมเข้าตัวถูกออกตัวบางทุนนะครับ ท่านที่รอเก็บของได้ช่วงนี้ระบบปิดตายระนาวครับตายเรียบเล่นระวังหน่อยนะครับ ไว้ใจไม่ได้กรรมการชุดนี้ ระบบปิดด้วยนะครับระวังหน่อย ขอแฟนคลับทุกท่านจงโชคดีนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับช่องเจ็ดสีครับสวัสดีครับ